Alipay นะคะ เป็นคำถามยอดฮิตมากๆที่นักเรียนชอบถามพี่อี้มาเยอะมากๆจริงๆค่ะ Alipay เนี่ยมันเป็นแอป ตอนแรกเนี่ยมันเป็นแอปการเงินอย่างเดียว ก็คือว่าใช้รับเงินใช้โอนเงินใช้จ่ายเงินอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือว่าจำเป็นต้องมีเพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยทุกๆอย่างก็คือ Jingle Bell เนี่ยก็คือใช้ Alipay ในการจ่ายหมดนะคะ หน้าตาของ Alipay นะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็คือ Alipay จะหน้าตาประมาณนี้เลย ภาษาจีนเรียกว่าจื้อฟู่เป่านะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่มีเบอร์จีนเนี่ยเราสามารถเอาเบอร์ไทยของเราเนี่ยลิงก์ไปก่อนได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาแบบบัตรเดบิตของเราในประเทศไทยลิงก์ไปก่อนได้ด้วยเหมือนกัน จะได้แบบสามารถใช้ได้เลยนะคะ พี่แนะนำว่าบัตรเดบิตจะต้องเป็นชื่อเหมือนกับชื่อเราเลยนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตก็เหมือนกันค่ะ ไว้ไปที่ประเทศจีนเนี่ยเราค่อยแบบไปเปลี่ยนเบอร์ได้นะคะ แต่ว่าก็ทำไปเลยนะคะทำก่อนไปจีน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ย Alipay เนี่ยมันยังสามารถแบบใช้ในการสั่งของสั่งสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในการแบบ เอ่อจ่ายเงินตอนที่เราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะใช้ได้หมดเลยค่ะ วิธีการเอาเงินเข้านะคะ มันจะทำได้ก็คือ ลิงก์เป็นบัตรนะคะ ซึ่งบัตรก็เป็นบัตรไทยก็ได้ หรือว่าเราจะลองไปบัตรจีนก็ได้ค่ะ ซึ่งนักเรียนของพี่เนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ทำบัตร บี โอ ซี Bank of China หรือว่า ไอ ซี บี ซี ไปก่อน แล้วก็ไปเบิกเงินที่นู่น แล้วก็เอาเงินเนี่ยเข้าไปในบัญชีจีนที่เราจะไปสร้างอีกทีหนึ่งในประเทศจีนนะคะ แล้วก็ลิงก์บัตรลิงก์ลิงก์บัตรจีนของเราอะค่ะ กับ Alipay หรือไม่ก็คือลิงก์บัตรเดบิต บัตรเครดิตของเรา เอาไปใช้ในการแบบ ตอนที่เราไปถึงช่วงแรกๆ เพราะว่าบางมหาลัยอะค่ะ จะใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำบัตรธนาคารของประเทศจีนค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการโอนเนี่ยสามารถโอนโดยการที่จะให้คนอื่นนะคะเขา โอนเงินเข้าบัญชีของเราได้ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะเขาต้องการที่จะแบบป้องกันคนแบบโอนเงินโดยไม่ชอบธรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันบน Alipay อ่ะ บางทีเขาไม่ให้โอนก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนไปเราควรจะลิงก์บัตรไว้ก่อน ป้องกันการที่ว่าเขาอ่ะไม่สามารถโอนเงินให้กับเรา แล้วการที่เราจะแลกเงินในประเทศจีนกับคนแปลกหน้าเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ